ปิดท้ายที่จังหวัดขอนแก่น หมอเดินเท้าเพื่อประชาชน โดยหมวดเสนารักษ์จากกองพันทหารราบที่สอง กรมทหารราบที่แปด ค่ายมหาศักดิพลเสพ ร่วมกับผู้นำชุมชนและอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาหนองทุ่ม เดินทางลงพื้นที่เยี่ยมเยียนพบปะให้กำลังใจ และให้บริการตรวจสุขภาพให้กับประชาชนกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง ผู้ด้อยโอกาส โดยเข้าให้บริการการตรวจ แนะวิธีดูแลสุขภาพ เยี่ยมให้กำลังใจ นางทองสาแพงพยอม อายุ ห้าสิบหก ปี นางชมพวกดอนเคง อายุ หกสิบเอ็ด ปี ผู้ป่วยที่เคยผ่าตัดสมอง นายทองเขียวหัน อายุ หกสิบเก้า ปี ผู้ป่วยตาบอด บ้านวังยาวน้อย หมู่ที่เจ็ด ตำบลนาหนองทุ่ม อำเภอชุมแพ ทั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยเหลือดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิด โดยการให้บริการด้านสุขภาพถึงที่บ้าน อีกทั้งยังเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน ช่วยลดภาระค่าใช้จ่าย และลดภาระในการเดินทางไปพบแพทย์